ทำไมพี่ชายไม่รับเนี่ย
ฮัลโหลว่าไงน้องรัก
ฮัลโหลครับพี่ ปีนี้ผมจบม .หก แล้วแต่ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าจะเรียนที่ไหนดีพี่ช่วยแนะนำผมได้ไหมอะ
ได้เลย นี่ไงสาขานิเทศศาสตร์ไง ของราชภัฏอุดรอ่ะ เขาเรียนกันสนุกมากเลยนะไม่น่าเบื่อ มีทั้งเรียนออนไลน์ มีเรียนในห้อง แล้วก็มีภาคปฏิบัติด้วยนะ
แล้ว เขาเรียนเกี่ยวกับอะไรมั่งครับพี่
ที่พี่เรียนมานะ นิเทศศาสตร์มันก็หมายถึงศาสตร์ที่ว่าด้วยการสื่อสาร ซึ่งประกอบด้วยผู้ส่งสาร สาร สื่อ ผู้รับสาร การเรียนนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรนะ เน้นการปฏิบัติ การถ่ายภาพ แล้วก็ถ่ายทำรายการต่างๆ และเสริมความรู้ด้านนิเทศศาสตร์ การถ่ายภาพเบื้องต้น แล้วก็วิชาพื้นฐานทั่วไป การประชาสัมพันธ์ โดยรวมจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ คิด แล้วก็การวางแผน การประเมินงาน การประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบ
แล้วถ้าเราเรียนจบไปนี่เรา จะทำงานเกี่ยวกับอะไรครับพี่
โห เยอะเลยน้อง เป็นได้ทั้งนักข่าวนักเขียนช่างภาพ ผู้อำนวยการสร้าง ผู้ประกาศข่าว พิธีกรดีเจ ผู้เขียนบทภาพยนตร์หรือเขียนบทละคร ผู้ผลิตภาพยนตร์ ผู้กำกับภาพยนตร์ นักประชาสัมพันธ์ นักโฆษณาหรือครีเอทีฟโฆษณา และนักการตลาด และ อีกเยอะๆเลยน้อง
อืม
ใช่ไหม
ผมอยากเป็นนักแสดงพอดีเลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามวิธีการสมัครครับพี่มันต้องไปสมัครยังไงครับ
อ๋อวิธีการสมัครมันก็ง่ายๆเอง ก็แค่เข้าไปที่มหาลัยราชภัฏอุดรนะ แล้วไปที่อาคารหนึ่ง มันจะมีใบสมัคร แล้วเราก็กรอกใบสมัครยื่นสมัครได้เลย จากนั้นนะ แล้วก็รอผลประกาศ หรือจะอีกช่องทางหนึ่งนะ แบบใหม่ถ้ากลัวโควิดนะ เราก็สามารถสมัครได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ให้
จะรีบไปสมัครเลยครับพี่ จะไปเป็นดาราให้ได้นะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
โอ้ยยินดีครับน้องรัก แล้วเจอกันนะ โอ้ไอ้ดิ๊กมันจะเรียนนิเทศแล้วเนี่ย นิเทศมันก็มีดีนะครับ มีทั้งเป็นการตัดต่อ แล้วก็ถ่ายทำ แล้วก็การแสดง เป็นที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ รู้วิธีสมัครแล้วก็อย่าลืมกรอกสาขานะครับ สาขานิเทศศาสตร์นะ อย่าลืม พี่จะรอนะ พี่อยู่ปีสามแล้ว ไว้เจอกัน สวัสดีน้องๆ